พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน ไม่สุขสบายอีกต่อไป บทเรียนจากพระคัมภีร์ นางรูธบทที่หนึ่ง ข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสอง พระธรรมข้อที่ยี่สิบ และนางพูดกับพวกเขาว่าขออย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลย ขอเรียกฉันว่ามาราเถิด เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ทรงกระทำแก่ฉันอย่างขมขื่น นาโอมีกับรูธกำลังเดินทางกลับบ้านไปที่เบธเลเฮม หลังจากนาโอมีไม่ได้อยู่ที่นั่นประมาณสิบปี เพื่อนบ้านของเธอแทบจะจำเธอไม่ได้ พวกเขาถามกันและกันว่า นี่นางนาโอมีหรือ ดูเหมือนนาโอมีกับสามีผู้ล่วงลับ คือเอลีเมเลกนั้น ไม่เพียงมีชื่อเสียง แต่ยังเป็นที่เคารพอย่างสูงในเบธเลเฮมบ้านเกิดด้วยครอบครัวนี้อาจเคยมีชีวิตร่ำรวย แต่บัดนี้นาโอมีกับรูธซึ่งดูเหมือนจะเดินเท้ามาโดยไม่มีคนรับใช้และทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เอลีเมเลกนำติดตัวไปก็ถูกใช้จนหมดแล้ว สภาพปัจจุบันของนาโอมี ซึ่งขณะนี้เป็นหญิงม่ายอ้างว้างนั้น เป็นภาพที่แตกต่างอย่างน่าเจ็บปวดจากสภาพมั่งคั่งแสนสุขของเธอก่อนออกจากเบธเลเฮม สภาพของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอกลับมาในสภาพน่าเศร้า เวลานี้เธอเป็นผู้หญิงจิตใจโศกเศร้า เธอกลับมาบ้านตัวเปล่า ยากจน เป็นหญิงม่าย และไม่มีลูกแล้ว ดังนั้นเธอจึงบอกเพื่อนบ้านว่าชื่อของเธอคือนาโอมี ซึ่งบ่งบอกถึงความสุขสำราญนั้น เวลานี้กลายเป็นมารา ขม เธอเห็นว่าความยากเข็ญของเธอนั้นมาจากพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงกระทำแก่เธอและครอบครัว เพราะพวกเธอละทิ้งพระเจ้า เธอยอมรับว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพยานต่อว่าฉันแล้ว และพระองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทำให้ฉันประสบเหตุร้ายเช่นนี้ เธอมองว่าตัวเองก็ทำผิดด้วยที่ไม่ออกจากโมอับทันทีที่สามีตาย เป็นเรื่องฉลาดที่จะสังเกตเห็นการกำหนดของพระเจ้าในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ในเรื่องนี้ นาโอมีจุมพิตไม้เรียว และพระหัตถ์ที่ตีเธอด้วยท่าทียอมเชื่อฟังและยอมจำนน นี่คือท่าทีที่ถูกต้องสำหรับผู้เชื่อที่ถูกตีสอน แม้กระทั่งองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราก็ทรงเป็นแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องนี้ เพราะพระองค์ร้องว่าถ้วยซึ่งพระบิดาของเราประทานแก่เราแล้วนั้น เราจะไม่ดื่มจากถ้วยนั้นหรือ คำอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าและเจ้านาย ทุกวันข้าพระองค์ขอยอมต่อวิธีที่พระองค์กระทำสิ่งต่างๆในชีวิตข้าพระองค์ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องดีหรือร้าย อาเมน ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้เรายอมเชื่อฟังและยอมจำนนต่อพระองค์ เมื่อเราทำผิด ขอให้เราสารภาพบาปด้วยความถ่อมใจ อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน